2 เมตรจากเวทีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้โหนี่ระดับประเทศนะเนี่ย
เอ้า
ไม่ธรรมดา
เห็นไหมดังไหม
เคยเห็นไหมครับ
โอ้โหนี่
เอาของแล้วครับ
โอ้โหเก่งมากเลย
ครับ
เอาแบบ
เอาระดับประเทศมา
มือเลยเพราะอันนี้มันงานระดับประเทศ
กว่าจะจีบได้
ครับของครับใช่ครับ
ยอดสุดยอดสุดยอดเลย
เอามา2 เมตรจากเวทีตรงไหน นี่3นี่2ครับนี่โอเคไหมพี่ถ้าเกิดมันแค่นี้ครับ
ค่ะ
นี่แหละ
เส้น
เดี๋ยวให้มาเดินพอเดินได้มัน
ถ้าเกิดจากเวทีมาแค่นี้มันจะใกล้ไปเปล่าก็ได้2
2 เมตร
เมตรคือตรงนี้นะ
ไม่ใกล้เนาะใกล้
เนี่ยผมวัดให้เห็นเลย
ห นูว่ามันใกล้ไปเมื่อกี้ก็ถามเจออยู่ที่
ก็เลยดึงได้ครับเราบอกได้เลย
เอาเส้นนี้ดีกว่า
อ๋อได้ไหม
แค่เส้นนี้
ตรงนี้เหรอคะ
เราดึงนี่เถอะ
อ๋อเส้นประ
เส้นปะเลยเอาเส้นปะดีกว่า
ถ้างั้นก็ไม่ต้องวัดตรงนี้เลย
เอาแค่เส้นปะนี้เลย
เส้นป่าพี่
ทีนี้อย่างนี้นะท่าน
ครับ
พอดีเราจะวางเป็นล็อกละ ล็อกละพัน ล็อกละพันแล้วก็เว้นตรงกลางมันจะเป็นต้นตำผาพอดีเนี่ย
อ๋อฝั่ง
เรา
ดังนั้น
จะปล่อยร่องกลางตรงนี้
ตรงนี้ผมทราบแล้วว่าเริ่มจากตรงนี้แต่ตรงนู้นเอาตรงขอบไหน
คืออย่างนี้ขอบนี่เราจะตั้งฝั่งในอย่างนี้ก่อน
ชี้ได้เลยครับเดี๋ยวทีมผมได้รู้ว่าตรงนั้นเรามาเว้นกันเลย
ทีนี้เดี๋ยวปุ๊บมันจะติดถนนด้านนู้นวางตรงนู้นอีก
โอเคได้ครับงั้นก็
ล็อกละพันละพันละพัน
พอไปถึงนู้น1,000ใช่ไหมฮะ
ครับ
ยะ
ล็อกละพันแล้วก็อีกล็อกหนึ่งพันหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วตรงระหว่างล็อกนี้เว้นกี่เมตร
อ๋อให้มันพอดีให้พอดีให้นั่งได้เข้านั่งได้พอดีพอดี
เพราะ1,000 แล้ว โอเค ล็อกละ1,000นี้พอเข้าใจใช่ไหม
ครับล็อกละพันล็อกละพัน
เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปสักหน่อยค่ะอาจารย์ขอ
มาถ่ายรูปทีมงานมา
ถ่ายรูปภาพนิ่งก่อนนี่เลยค่ะเดี๋ยว
โอเค
ให้พี่เขาถ่ายให้เพราะว่าได้แสงพอดี
เอา ถ่ายเป็นรูปภาพนิ่งหน่อย
เดี๋ยวถ่ายภาพนี้ร่วมงานกันหน่อย
มาถ่ายกับ ระดับประเทศหน่อยเนี่ยระดับประเทศนะเนี่ย
โอเคครับ เอามาทีมงานข้างหลัง
เดี๋ยว
มาเร็ว
อยู่ข้างหลัง
มา
มาด้วยกันมาด้วยกัน
มานี่ทีมงาน
นี่ถ่ายนะเอาสวยๆนะ
เอาสวย
สวยๆ
ขอบคุณ
สวย
นะ
ครับขอบคุณเขามากนะครับที่ให้โอกาส
เราจะมีหลายงาน
ครับผม ได้ไหมหล่อไหม ถ่ายให้หล่อนะ ถ่ายพี่ถ่ายรูปเปล่า ไหนดูดิ
ถ่ายแล้วกด
ผมผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
เอาได้ค่ะโอ้ฝีมือเก่ง
โอเคไปลุย
ไม่ใช่